เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับซึ่งมากับเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี และนี่ก็เป็นครั้งแรกของไทยที่ได้นำรถ รุ่นนี้เข้ามานะครับแล้วผมก็ได้ทำการทดสอบความรู้สึกและ feeling ของวันนี้นะครับที่ผมได้ทดสอบก็คือตัวรถเนี่ยแน่นอนว่ามีอัตราเร่งที่สนุกเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ Parallel สองสูบที่มีแรงม้าอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด แรงม้านะครับผม ที่สำคัญคือตัวรถเนี่ยแน่นอนว่าพัฒนาให้มีอัตราในรอบต้นรอบกลางที่ดียิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเร่งสนุกซึ่งถามว่า feeling แตกต่างกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี ไหมผมบอกว่าแตกต่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยออกแบบมาให้เป็นรถ sport tourer นะครับผมเน้นเดินทางไกลล้อหน้า สิบเจ็ด นิ้วล้อหลัง สิบห้า นิ้วเหตุผลเพราะอะไรนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าที่ล้อหลังเล็กกว่าล้อหน้าหนึ่งเหตุผลง่ายๆก็คือทำให้ตัวรถเนี่ยพลิกได้ไวยิ่งขึ้นแล้วก็ขี่สนุกยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับท่านั่งนะครับเดี๋ยวผมคร่อมให้ดู ขึ้นแบบเท่ๆหน่อย อ่าท่านั่งแน่นอนว่าออกแบบมาสำหรับคล้ายๆคือเป็น big scooter แล้วก็มีความเป็นรถ touring ยังไงนะครับก็คือขี่สบายมากหลังตรง นี่ครับผมฟุตบอร์ดเหยียดเท้าได้ค่อนข้าง เรียกว่าเกือบตึงเลย ทำให้นั่งสบายยิ่งขึ้นแล้วก็นี่ สำหรับสายซิ่งก็วางเท้าแบบนี้ก็ได้ เฟี้ยว ความสูงจากพื้นถึงเบาะนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรซึ่งผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร ต้องบอกว่าก็เหยียบได้ไม่เต็มเท้านะครับแต่เอาลงได้สองข้างแต่ไม่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเราหลักสูตรมาแล้วแล้วก็คือง่ายๆหย่อนตูดอย่างนี้แล้วก็ลงเต็มเท้าแน่นอนครับเรียกได้ว่าก็เป็นรถที่ขี่ได้ทุกไซส์เลยแล้วกันนะครับอ่าสำหรับชิลไฟฟ้าต้องบอกว่าชิลไฟฟ้าเนี่ยสามารถยกได้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสมมติว่าถ้าเรา off กุญแจใช่ไหมครับแล้วชิลจะ drop ลง พอเรา on กุญแจแล้วเราขี่ด้วยความเร็วที่เกินห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงชิลจะกลับมาในระดับเดิมที่เราเซตไว้เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างมาก สำหรับข้อสังเกตของผมวันนี้คือด้วยความที่ว่า body หน้ามันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็รูระบายมันเยอะเวลาเราขับขี่ในความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันระอุแถวๆต้นขาเรา อ่าก็ มันจะเป็นแบบอันนี้คือข้อข้อสังเกตของผมนะอ่าสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย เดี๋ยวผมไปขี่ในสนามช้างแล้วผมจะลอง take ออกให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับมารอดูกันครับ อ่าโอเคไป
New Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ รถสกูตเตอร์ Sport-Touring สุดเฟี้ยวที่ลองแล้วจะติดใจ เรียกได้ว่าเป็นรถที่หลายๆคนรอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานครับสำหรับ New Forza เจ็ดห้าศูนย์ แน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้มาทำการทดสอบและรีวิวรถสกูตเตอร์ที่เป็นรถ Sport-Touring สุดฮอตเนื้อหอมคันนี้ ดีไซน์ของตัวรถต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวเป็นอย่างมากเลยสำหรับการทดสอบการขับขี่ของเราเน้นไปทาง on-road และการขับขี่ใน track เรียกได้ว่าใช้ประสิทธิภาพช่วงล่างได้เต็มที่และอัตราเร่งได้ดีอย่างมากเลยครับทางด้านของกำลังเครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดีด้วยแรงบิด หกสิบเก้า นิวตันเมตร เร่งติดมือมากๆ แถมยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถ custom ได้เองอีกด้วย ความเร็ว top speed สูงสุดที่ผมทำได้กับเจ้า New Forza เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นะครับทำไว้ที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของช่วงล่าง ต้องบอกว่าช่วงล่างของตัวรถเนี่ยออกแบบมาดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในสนามแข่งที่ต้องโยนรถไวๆหรือบนท้องถนนที่มีหลุมขรุขระแน่นอนว่าช่วงล่างเอาอยู่สบายๆไม่มีอาการยันหรืออาการยวบย้วยเป็นอย่างใดเลย ในส่วนของระบบเบรกต้องบอกว่าเบรกที่ให้มากับตัวรถเนี่ยมั่นใจด้วยระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel อีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการเบรกเลย สรุปแล้วต้องบอกว่า New Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยเป็นรถ Sport-Touring ที่เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเป็นอย่างมาก เดินทางไกลก็สะดวก ช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานต้องบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มซับแรงกระแทกได้ดี เรียกได้ว่าจบครบในคันเดียวเลยสำหรับค่าตัวของ New Honda เจ็ดห้าศูนย์ มีราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูตัวจริงได้ที่ Honda Big Wing ใกล้บ้านได้เลยครับผม แล้วกลับมาพบการรีวิวมอไซค์แบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์